สวัสดีค่ะ พี่เพมพีเรียวันเนอร์ค่ะ คือหลายๆคนก็ชอบสะสม ลาลาบูนะคะ แล้วก็ของพวกตุ๊กตาใน Pop Mart นะคะ วันนี้พีลย่ามาดูของสะสมที่กูชอบ เพนชอบสะสมของพวกนี้เรารู้สึกว่ามันมีความสุข คือขอบอกว่ามันมีความสุขทางใจ เพราะว่าเราทำงานหามาได้การเล่นการพนันหามาได้ นะคะเราก็ซื้อมันในราคาไม่แพงหรอกแต่ว่าพ่อฟงกับสามีเราอ่ะ ก็จะซื้อมาในราคาจริงอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นทองคำจริงๆอะค่ะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันที่ พีเรียวันเนอร์ชอบสะสมนะคะว่าเป็นอะไร <laughs> ขอบอกตรงว่าหนูชอบค่ะ หนูชอบของพวกนี้อะค่ะนะคะ สวัสดีค่ะพีลย่าค่ะ อันนี้เป็นของสะสมที่พีลย่าวันเนอร์ชอบอะค่ะนะคะ ปัจจุบันพีลย่าวันเนอร์เก็บได้เท่านี้ค่ะ คือขอบอกนะคะว่าพีลย่า ชอบสะสมของพวกนี้ค่ะนะคะ อันนี้มันเป็นทองคำแท้ 96.5% นะคะ แต่ถามว่าน้ำหนักจริงมันเบานะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 1 บาทอะค่ะ ทองคำอะค่ะ เพราะว่า มันเบาเนาะ มันแบบเป็นตลับน้ำเต้าหยวนทองคำอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นทองคำแท่งที่พีลย่าชอบสะสม อันนี้มันหนักนะ มันเป็นทองแท้แต่ว่ามันหนักนะเนี่ย ใช่ว่ามันจะไม่หนักอะค่ะ อันนี้เป็นของสะสมที่พีเลียวันเนอร์ชอบ พีเลียวันเนอร์จะไม่ชอบของใน Pop Mart หรือลาบูบูอะค่ะ ก็จะชอบสะสมของพวกนี้ถามว่ามันจะอยู่กับหนูไปจนตายอะค่ะ อนาคตหนูอาจจะมีชีวิตยืนยาวเป็น100 ปี200 ปีก็ได้ เพราะว่าพ่อฟงคงจะไปเอายาลดอายุมาให้หนู หรือไม่ก็ให้หนูกลับไปเป็นเด็กเหมือนเอมิเกลอะนะคะ หนูชอบสะสมของพวกนี้ค่ะนะคะ หนูซื้อมาไม่แพงมากละค่ะ หลักร้อยเอง แต่ว่าพ่อฟงอะเขาซื้อของไทยให้หนูอะหนูชอบสะสมมันหนูรักมันนะคะ ก็อยากจะเก็บมันไว้เรื่อยๆค่ะ ก็ไม่ได้คิดจะให้ใครนะ แต่อันนี้มันจะเป็นทองคำแท่งน้ำหนัก 96.5% นะคะ อันนี้เป็นทอง 100% ถามว่าน้ำหนักมันจะอยู่ที่ประมาณ 2 บาทอะค่ะ มันก็หนักอยู่นะ มันเป็นทอง 100% นะคะ สวัสดีค่ะ พี่เลียรักมันนะคะ ก็สะสมมาเรื่อยๆ อยากเก็บมันไว้จนตาย <laughs> ขอบอกก่อนนะคะว่าทองพวกนี้มันเป็นของที่พีลย่ารักนะคะก็อยากจะเก็บมันไว้จนตาย ถามว่าตายไปแล้วจะให้ใครก็คงให้ลูกอะค่ะ <laughs> ถามว่าเก็บเอาไว้ที่บ้านพ่อฟงอะค่ะ ไอ้บ้านเต้าหมิงซืออะค่ะ ที่ไต้หวันนะคะ ตายไปแล้วก็ให้ลูกทำพินัยกรรมยกสมบัติให้ลูก ลูกนี่ก็อยู่กับสามีอะค่ะ แล้วก็อยู่ที่บ้านพ่อฟงอะค่ะนะคะ ก็มีชีวิตเป็นคุณหนูกับคุณชายแหละลูกอะใช่ว่าที่บ้านเราจะคือ พ่อของเด็กอะค่ะ ไม่ได้เอาเขาไปอยู่กับพ่อแม่บุญธรรมให้เขาเป็นคนใช้ แต่ว่าก็คิดว่าถ้าทำลูกจากแม่อุ้มบุญเกิดจากไข่ของเพ็ญและทำเด็กหลอดแก้ว ลูกก็เกิดในท้องแม่อุ้มบุญ แต่ว่าที่พอสามีเพ็ญอะเขาจะให้คนใช้ที่บ้านอะเลี้ยงลูกเขาแล้วลูกเขาก็โตมาเป็นคุณหนูกับคุณชายอะค่ะใช่ว่าจะเป็นคนจนเป็นคนธรรมดาค่ะ คือขอบอกว่าขอคุณในพีลย่าชอบ ถ้าตายไปแล้วต้องการจะยกให้ลูกอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพชรทองพลอยทั้งหมดอะพีลย่าจะเก็บสมบัติไว้ที่บ้านพ่อฟงแล้วจะยกให้ลูกค่ะนะคะสวัสดีค่ะ